เกิดเป็นคนไทย เราทุกทุกคนช่างโชคดี แผ่นดินทองนี้ มีฟ้าให้ความการุณ
คู่บุญแห่งฟ้าคือหยาดฝน หลั่งล้นลงมาเจือจุนต่อเติมสุขทวีคูณช่ำเย็นทั่วแคว้นแดนไทย
เรามีแม่หลวง คอยเอื้ออาทรห่วงหาเรา ไรนาป่าเขา พลิกฟื้นรักพันธุ์พืชไพร
แผ่วทางสร้างเสริมให้สืบสานรอบรู้ในงานศิลป์ไทยเยี่ยมเยียนไปถึงแดนใด ทุกจางห่างหายทันที
ดังหยาดเพชร เม็ดใส น้ำพระทัย แม่ฟ้า พรมพรางมาทั่วถึงเย็นไปทุกที เธอหยาดฟ้า คู่พระบารมี สมเด็จพระราชินี คู่ฟ้า คู่แผ่นดิน ดังหยาดเพชร เม็ดใส น้ำพระทัย แม่ฟ้า พรมพรางมาทั่วถึงเย็นไปทุกที เธอหยาดฟ้า คู่พระบารมี สมเด็จพระราชินี คู่ฟ้า คู่แผ่นดิน สิ่งที่แม่หลวงมอบให้เรานั้น คือพระปณิธานแน่วแน่ เรายังต้องช่วยดูแลและคอยสืบสาน จากนี้ ดังหยาดเพชร เม็ดใส น้ำพระทัย แม่ฟ้า พรหมพรางมาทั่วถึงเย็นไปทุกที เธออยากฟ้า คู่พระบารมี สมเด็จพระราชินี คู่ฟ้า คู่แผ่นดิน
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
สมาคมกุ้งตะวันออกไทยเตรียมจัดงานกุ้งจันตะวันออกแฟร์ครั้งที่ 21 มั่นคงยั่งยืนตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สาวทอมรุ่นใหญ่วัย 58 ปี เครียดปัญหาส่วนตัวก่อนคว้าปืนพกสั้นจ่อระเบิดหัวดับคาบ้านพัก ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My New ประจำวันพุธที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2559 ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ ทางช่องรายการที่ 4 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน นางสาวกัญญาจันทิมาค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี แถลงข่าวสรุปผลการดำเนินโครงการจัดหารถบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ และครุภัณฑ์การแพทย์ เวลา 15 นาฬิกาที่ห้องประชุม 4 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี พระราชจันทโมลี เจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี นายวิทูรัตน์ศรีนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นางสุจิตราศรีนาม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวยกูลทองอาราม อธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณี นายแพทย์พิเชียรวุฒิสถิรพินโย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้า และแพทย์หญิงมาเรียมเจตนะจันทร์ หัวหน้าธนาคารเลือดโรงพยาบาลพระปกเกล้า ร่วมกันแถลงข่าวสรุปผลการดำเนินโครงการจัดซื้อรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ และครุภัณฑ์การแพทย์ มูลค่า 18.6 ล้านบาท ซึ่งได้เริ่มดำเนินการมาแล้วประมาณ 4 เดือน และเพิ่งเสร็จสิ้นการจัดงานทอดพระป่าสามัคคี ไปเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งการจัดโครงการดังกล่าวได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากชาวจันทบุรีทุกภาคส่วน ทำให้การดำเนินโครงการตั้งแต่แรกเริ่มเรื่อยมา จนถึงงานทอดผ้าป่าได้เป็นผลที่น่าพอใจอย่างมาก อีกทั้งยังเป็นการรวมน้ำใจคนจันทร์ทุกภาคส่วนทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยสรุปยอดเงินหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วรวม 29.4 ล้านบาทเกินงบที่ตั้งไว้ประมาณ 10 ล้านบาท ซึ่งจังหวัดจันทบุรีมีมติร่วมกันในการเบิกจ่ายงบจำนวน 10 ล้านบาท ไปตั้งกองทุนใหม่เพื่อใช้ในงานสงฆ์อาพาธ เนื่องจากครั้งนี้คณะสงฆ์ทั้งจังหวัดได้ร่วมแรงร่วมใจกันให้การสนับสนุนโครงการนี้เป็นเงินไม่ต่ำกว่า 11 ล้านบาท และปัจจุบันอาคารสงฆ์อาพาธอยู่ในสภาพชำรุดทรุดโทรมจึงจะทำการบูรณปฏิสังขรณ์อาคารผู้ป่วยสงฆ์อาพาธและเพื่อใช้ปรับปรุงบริการผู้ป่วยนอก รวมทั้งผู้ป่วยในสงฆ์อาพาธต่อไป สมาคมกุ้งตะวันออกไทยเตรียมจัดงานกุ้งจันทร์ตะวันออกแฟร์ครั้งที่ 21 มั่นคงยั่งยืนตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรวบรวมนิทรรศการเทิดพระเกียรติสัตว์น้ำชายฝั่งหลังวิกฤตกุ้งเริ่มดีขึ้น วันที่ 16 พฤศจิกายน 2559 ที่ห้องจุฬามณี โรงแรมเคพีแกน อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี นายโสพล เองสุวรรณ นายกสมาคมกุ้งตะวันออกไทย พร้อมด้วย นายถาวรจิรโสพลรักษ์ ประมงจังหวัดจันทบุรี นายทิวาลิ้นทอง ประธานจัดงาน วันกุ้งจันทร์ตะวันออกแฟร์ ครั้งที่ 21 ตลอดจนผู้แทนศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ร่วมกันแถลงข่าว เตรียมจัดงานวันกุ้งจันทร์ตะวันออกแฟร์ ครั้งที่ 21 ซึ่งปีนี้กำหนดจัดงานในวันที่ 21-22 มกราคม 2560 ณ โรงแรมเคพีแกน ถนนตรีรัตน์ อำเภอเมืองจันทบุรี โอกาสนี้นายกสมาคมกุ้งตะวันออกไทย ได้นำผู้ประกอบการเลี้ยงกุ้ง ตลอดจนภาครัฐและภาคเอกชน ยืนถวายอาลัย 89 วินาที ตลอดจนร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงต้นไม้ของพ่อ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ทรงพระราชทานความช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง งานวันกุ้งจันทร์ตะวันออกแฟร์ได้จัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางความร่วมมือของหลายฝ่าย ทั้งในส่วนภาครัฐ ภาคเอกชน และผู้ประกอบการ เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ประกอบการเลี้ยงกุ้ง สร้างความรู้ความเข้าใจแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง ในเรื่องสถานการณ์ตลาดการค้ากุ้งของโลก รวมทั้งกฎเกณฑ์การค้าที่เปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน และแนวโน้มในอนาคต เพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้ทราบถึงช่องทางการตลาด และการเพิ่มมูลค่าผลผลิตและผลกำไร ด้วยการสร้างคุณภาพ การลดความเสี่ยง และต้นทุนการเลี้ยง เพื่อให้เกษตรกรทราบถึงสถานการณ์โรคกุ้ง และแนวทางป้องกันความเสียหายที่เกิดจากโรคระบาด EMS เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ ระหว่างเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง นักวิชาการและภาคเอกชน โดยการจัดงานในปีนี้ถือเป็นพิเศษที่กิจกรรมซึ่งได้จัดขึ้น ทั้งการจัดแสดงนิทรรศการโครงการหลวง โครงการพระราชดำริ เทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช การจัดบูธแสดงสินค้า ทั้งส่วนราชการและผู้ประกอบการเลี้ยงกุ้ง การจัดเวทีสัมมนางานวิชาการในหัวข้อ กุ้งจันทร์มั่นคง ยั่งยืน ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มั่นคง ยั่งยืน พอเพียงเลี้ยงกุ้งได้ โดยงานกุ้งจันทร์ตะวันออกแฟร์ครั้งที่ 21 กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 21-22 มกราคม 2560 ณ โรงแรมเคพีแกน ถนนตรีรัตน์ อำเภอเมืองจันทบุรี ประชาชนจังหวัดจันทบุรีจำนวนมากเดินทางมาแลกเหรียญที่ระลึกที่สำนักงานธนารักษ์จังหวัดจันทบุรีเปิดให้แลกเหรียญละ 20 บาทคนละ 3 เหรียญอย่างเนืองแน่น ที่บริเวณหน้าห้องธนารักษ์จังหวัดจันทบุรีชั้น 2 อาคารศาลากลางจังหวัดประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีจำนวนมากที่ทราบข่าวว่าสำนักงานธนารักษ์จังหวัดจันทบุรีได้เปิดให้แลกเหรียญที่ระลึกในรัชกาลที่ 9 ได้เดินทางมาต่อคิวแถวยาวไปตลอดทั้งชั้นบางคนเดินทางมารอรับบัตรคิวตั้งแต่ช่วงเช้าโดยครั้งนี้สำนักงานธนารักษ์จังหวัดจันทบุรีนำเหรียญที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 เหรียญ 50 ปีฝนหลวงพระราชทาน 14 พฤศจิกายน 2548 และเหรียญรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม 16 เมษายน 2555 ออกให้ประชาชนแลกเป็นที่ระลึกรวม 3 แบบ ให้ประชาชนใช้สิทธิ์ 1 คนต่อ 1 ชุด มี 3 เหรียญ เหรียญละ 20 บาท รวม 60 บาท โดยจะเปิดให้แลกจนกว่าเหรียญจะหมด แต่เปิดแลกได้ประมาณ 2 ชั่วโมง บัตรคิวจำนวน 1,000 ใบก็หมด และจะเปิดให้แลกใหม่อีกครั้ง หลังจากที่ให้ผู้ได้รับบัตรคิวรอบแรก ได้รับเหรียญเป็นที่เรียบร้อย เพื่อเป็นการจัดระเบียบอำนวยความสะดวกประชาชนที่ต้องการเหรียญที่ระลึกอีกจำนวนมากที่มารอรับบัตรคิว ทั้งนี้ประชาชนที่จะขอแลกเหรียญกระสาบที่ระลึกในรัชกาลที่ 9 ต้องเตรียมบัตรประชาชนและแสดงตัวด้วยตนเอง มีการป้อนข้อมูลเข้าระบบของกรมธนารักษ์เพื่อป้องกันการเวียนเทียนและต้องการให้ประชาชนทั่วไปได้รับสิทธิอย่างทั่วถึง คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ
从事发时的监控来看，一辆红色的私家车在由北往南行驶至丁字路口时，准备左转弯缓行进入。就在此时，一辆由南往北行驶的水泥槽罐车突然疾驶而来，避让不及，槽罐车侧翻滑行，把私家车盖压以后滑行了近20米，路边的一个路灯也被压翻。
那从现场呢，我们可以看到小车已经被撞得面目全非了，而在地上呢也有明显的血迹。而在我的左手旁边呢，那辆大车已经侧翻在地，消防人员正在紧急的施救当中。
事故现场凌乱不堪，一辆红色的大众菠萝车像是被拧过的麻花侧翻在路边，碎玻璃、塑料片散落一地。
มิติใหม่ของการรวมพลังของภาครัฐ เอกชนและประชาชนแบบครบวงจร ที่จะนำไปสู่ความเข้มแข็งของชุมชนแบบยั่งยืน คือบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด
วันนี้เราต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับภูมิภาคต่อภูมิภาค กลุ่มจังหวัดต่อกลุ่มจังหวัด แล้วก็ภายในจังหวัดของตัวเอง นะมันจะต้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันแลกเปลี่ยนสินค้าให้มันกว้างขวางไกลไปถึงที่อื่นด้วยนะเปิดช่องทาง ทางเลือกให้กับประชาชนนะมันมี3ทางตอนนี้คือภาคธุรกิจ ที่มีบริษัทประกอบการอยู่แล้วอันที่2คือพ่อค้าคนกลางอันที่3คือบริษัทประชารัฐ ซึ่งจะเป็น ของประชาชนที่มีถือหุ้นส่วนเป็นส่วนใหญ่ที่สุดในนั้นแล้วก็ผลกำไรออกมาก็ไม่ได้ไปแบ่งปันใคร มาเป็นขยายเป็นกองทุนทำอย่างอื่นต่อไปให้มันกว้างขึ้นเรื่อยๆ
บริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด ดำเนินงานในรูปแบบ Social Enterprise หรือวิสาหกิจเพื่อสังคม เน้นการพัฒนาสังคม ไม่ใช่เพื่อกำไรสูงสุด และไม่มีการปันผลแก่ผู้ถือหุ้น โดยใช้พื้นที่เป็นตัวตั้ง จับมือเป็นภาคี ตั้งบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด โดยระดมทุนจากภาคเอกชน ผลักดันให้เกิดผล เน้นที่การแก้ไขปัญหาจุดอ่อน ด้านการตลาดของผู้ประกอบการในพื้นที่ บริหารในรูปแบบคณะกรรมการประชารัฐ โดยบริษัทจะเข้าไปช่วยขับเคลื่อนสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน 3 ส่วน คือ เกษตรกรรม การแปรรูป และการท่องเที่ยวโดยชุมชน ไม่ปันผลกำไร แต่จะนำไปลงทุนใหม่ เพื่อสร้างรายได้ชุมชนแบบยั่งยืน ให้ลูกหลานในชุมชน โดยมี 5 วิธีการง่ายๆ คือ 1. เป้าหมายหลักเพื่อสังคม 2. เป็นธุรกิจที่มีรายได้หลักมาจากสินค้าและบริการ 3. กำไรต้องนำไปขยายผล 4. บริษัทต้องจัดการตามแบบธรรมาภิบาล 5. ต้องจดทะเบียนในรูปแบบของบริษัท โดยจัดกลุ่มแผนงานออกเป็น 18 กลุ่มจังหวัด และกระจายสู่พื้นที่ 76 จังหวัด ดำเนินงานระยะที่ 1 เริ่มจาก 5 จังหวัด ได้แก่ ภูเก็ต เพชรบุรี อุดรธานี เชียงใหม่ และบุรีรัมย์ โดยจังหวัดภูเก็ตเป็นต้นแบบนำร่อง โครงการบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด จะช่วยแก้ปัญหาที่ชุมชนเป็นผู้ผลิต แต่ขาดการจัดการเชิงธุรกิจชุมชน รัฐจึงเข้าไปช่วยแก้ปัญหาด้วยการสร้างอำนาจซื้อให้กับชุมชน เพื่อให้ชุมชนเข้มแข็ง หากชุมชนเข้มแข็งและอิ่มท้อง การขยับเศรษฐกิจฐานรากจะเข้มแข็งนำไปสู่การปฏิรูปประเทศ ตามยุทธศาสตร์ประเทศไทยมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ สาวทอมรุ่นใหญ่วัย 58 ปี เครียดปัญหาส่วนตัวก่อนคว้าปืนพกสั้นจ่อระเบิดหัวดับคาบ้านพัก เมื่อเวลาประมาณ 6:20 น.ของวันที่ 16 พฤศจิกายน 2559 พันตำรวจตรีชัยพัฒน์สุขสมบูรณ์ พนักงานสอบสวนสภ.เมืองจันทบุรี ได้รับแจ้งเหตุมีผู้ใช้อาวุธปืนยิงตัวตาย ภายในบ้านพักเลขที่ 81/52 ซอยเนินวง 2 ตำบลบางกระจะ อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี หลังได้รับแจ้งจึงได้ประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่วิทยาการกองพิสูจน์หลักฐานกองบังคับการตำรวจภูธรจันทบุรี และกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีร่วมเดินทางตรวจสอบ ซึ่งจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ชั้นเดียว ตรวจสอบภายในบ้านพบศพของนางสาวทิติมาเอามิตรดี อายุ 58 ปี อยู่บ้านเลขที่ 605 ถนนท่าแฉลบ ตำบลตลาด อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ที่อยู่ในสภาพนอนเสียชีวิตอยู่บนโซฟา โดยยังอยู่ในชุดนอน มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่ขมับด้านขวาจำนวน1นัด ขณะเจ้าหน้าที่วิทยาการกองพิสูจน์หลักฐานเข้าทำการตรวจสอบร่องรอยในที่เกิดเหตุ พบอาวุธปืนพกสั้นขนาด.22 โคสแมกกาซีนจำนวน1กระบอก และปลอกกระสุนอีกจำนวน1ปลอก ทางเจ้าหน้าที่จึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐานจากการสอบสวนของพันตำรวจตรีชัยพัฒน์สุขสมบูรณ์ สารวัตรเวรเจ้าของคดี เบื้องต้นทราบว่านางสาวทิติมาผู้เสียชีวิตทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายประกันของบริษัทไฟแนนซ์เอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรี ส่วนสาเหตุจากการสอบปากคำบุคคลใกล้ชิด เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องปัญหาส่วนตัว อย่างไรก็ตามสาเหตุที่แท้จริงยังอยู่ในระหว่างการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เบื้องต้นได้ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างศพผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลพระปกเกล้าเพื่อให้ทางแพทย์นิติเวชทำการตรวจชันสูตรหาร่องรอยหลักฐานเพื่อยืนยันสาเหตุการเสียชีวิต เพื่อนำมาประมวลกับผลการตรวจสอบวัตถุพยานของเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเพื่อสรุปสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งต่อไป ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง บริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก เนื่องจากทัศนวิสัยลดลงสำหรับภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งได้ในระยะนี้ ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝน10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์เนื่องด้วยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตจันทบุรี มีความประสงค์จะสอบราคาซื้อครุภัณฑ์โครงการวิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มระบบพาสเจอไรซ์และ UHT จำนวน 1 ชุด โดยผู้สนใจติดต่อขอรับเอกสารสอบราคาซื้อได้ที่แผนกพัสดุสำนักงานวิทยาเขตจันทบุรี ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน 2559 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.สอบถามทางโทรศัพท์หมายเลข 039 307 274 ในวันและเวลาราชการค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
I'm sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.